ทุกคนวันนี้ต้องตื่นเช้าเพื่อไปเปิดร้านแทนคุณแป้นนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าในหนึ่งวันที่สวนเวลาไปขายของเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง หรือเปล่า ถ้ามีเวลาจะถ่ายนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลานี่ก็คงต้อง ขอนั่งง่วงนั่งขี้เกียจแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวไปดูที่สวนกัน ไปเลย
ทุกคนวันนี้ร้านที่สวนปิดกันเยอะมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมนะ พอลงจากรถไฟฟ้า เอ้ย พอขึ้นจากรถไฟฟ้า MRT มานะ ร้านปิดค่อนข้างเยอะแล้วก็คนก็เดินน้อยนะครับ เพราะว่าน้องชาบอก อันนี้ผมมาชิงช่องนะครับ ก็เลย มาสังเกตเนาะ ใครที่มาสวนแล้วคุณเอาของมาเยอะนะครับ คุณก็สามารถมาฝากตู้ที่นี่ได้ แบบนี้ดี เราจะได้ไม่ต้องแบกของหนักเนาะ ร้านของผมนะครับ ก็คือพอออกจากรถไฟฟ้ามาก็เลี้ยวขวานะ แล้วก็เดินตรงไปตรงโค้งนี่เลยนะ เนี่ยแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะ รถยนต์แค่รถยนต์มานะครับ คือคุณสามารถเอามาจอดในนี้ได้นะครับ แต่ว่าเขาให้จอดไม่เกินเที่ยงนะ คุณก็ต้องย้ายออกไปนะครับ เดี๋ยวพาไปร้านที่ผมซื้อเสื้อเขาบ่อยๆไปร้านน้ำนี้ผมก็ซื้อบ่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนเยอะร้านนี้เป็นร้านที่ผมซื้อเสื้อบ่อยนะครับ เพราะว่า เขาราคาถูกไม่แพง ส่วนเจ้าของเขารวยแล้วเขาก็จะนั่งเล่นเกมแบบนี้แหละครับเนี่ยดูเด็กเนี่ยเจ้าของก็ เขาไม่สนใจลูกค้านะครับเขาก็นั่งเล่นเนี่ยสกอตเทปเขาก็ยังเล่นเลยอ่ะดูสิเนี่ยคนเรา อันนี้แหละคือร้านที่ผมมา ซื้อบ่อยมากนะครับ มาซื้อกับพี่เขานี่จะปีนี้เขาปีที่6แล้วนะครับ หมดเงินไปประมาณ 150,000นะครับ นี่ร้านเสื้อพี่เขาถูกแล้วก็ดีด้วยสวยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมา คุณก็จงผ่านไปผ่านมาต่อมาหาพี่ก็ได้นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยหล่อๆแบบนี้นะครับ พี่เขาจะเอา BM มาทุกวันนะซีรีส์7ไปจอดไว้ตึกแดงนะครับ แล้วเขาก็จะเดินมาก็ยังงงอยู่ว่าไปจอดตึกแดงทำไม นะฮะนี่ร้านเขาอ่ะเดี๋ยวขอเลือกเสื้อก่อน
คุณผู้ชมผมเห็นชาเดินเข้าไปในร้านเมื่อกี้ผมก็นึกว่าจะไปบริการลูกค้าท่านนี้นะครับ แต่สิ่งที่ชาได้มาคือช้อนคันนี้ครับนี่ พร้อมกินห่อหมกโอ้ชานี่สุดยอดเลย เดี๋ยวทำมาเป็นนั่งคิดบัญชียิกยิกยิกพอเผลอก็จะปิดสมุดแล้วก็นั่งกินเหมือนเดิมนะฮะมีส้มอีกคุณผู้ชมแล้วก็น้ำผลไม้อีกดูชากินหุ่นถึงได้อ้วนแบบนี้ไงหัดดูแลตัวเองบ้างนะชา นี่คือหมาประจำร้านนะครับ เหมือนเวลาคุณไปเซเว่นน่ะแล้วคุณจะเจอนะฮะที่มันมานอนตรงนี้มันไม่ใช่อะไรนะ มันมีพัดลมอยู่ด้านหลังมันนะครับหมาตัวนี้ชื่อไมเคิลนะครับ ส่วนคนเลี้ยงมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องชาจะคอยให้อาหารตลอดนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าสปาเกตตี้นะครับ บิ๊กวิงอะไรนะวิงแซบนะครับ แต่ก็ผมก็ไม่ค่อยกล้าเล่นกับไมเคิลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นหมาฝรั่งอ่ะ ฟังจากชื่อกับไมเคิล ไมเคิลคุณผู้ชมเห็นใครเดินผ่านไปผ่านมาอย่าพยายามเอามือไปจับนะครับ เพราะบางทีน้องเขาชอบเขาไม่ชอบให้จับนะฮะเขาเป็นหมาติดๆนิดนึง คือผมว่าจะเดินเข้าไปเอา power bank ข้างใน ผมก็ต้องรอให้เขาออกไปก่อนนะฮะ
ทุกคน ตอนนี้น้องชากำลังกินข้าวอยู่นะครับ ทุกคนดูดิ ดูชากินข้าวดิ คือแบบเราเห็นแล้วก็สงสารนะครับ ผมก็เลยถามชาไปว่า ชาจะเอา ข้าวอีกชามหนึ่งไหม คือกับข้าวชามันเยอะแล้วพี่ว่าข้าวน้อยไปเอาข้าวอีกไหมลูก เดี๋ยวลุงซื้อให้หม้อหนึ่ง เอาไหม ไม่ ยังไงชาก็เหลือห่อหมกให้พี่สักครึ่งหนึ่งนะ คนละครึ่งโอเค เดี๋ยวชากินใบตองไปด้วย รสชาติเป็นไงบ้างครับเชฟ รสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติอาหารเป็นไงบ้าง อร่อย อร่อยดี รู้จักไอ้ใบยอไหมเนี่ย ไม่รู้จักเหรอ คือมันคือใบไม้ชนิดหนึ่งที่มันจะชมเราเสมอว่าเราสวยเราหล่อนั่นคือใบยอ โอเคนะ ถ้ามันไม่ชม ชาแปลว่าอันเนี้ยใบยอของปลอมใช่ไหม โอเคงั้นชากินไปเถอะลูก จริงๆเรื่องของการกินเนี่ยคือเราต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นอรรถรสเป็นสีสันในชีวิตแต่ว่ากินยังไงเนี่ยแบ่งคนอื่นด้วยเมื่อกี้ผมเห็นคุณบีบชีสใช่ไหม นมข้น <laughs> แล้วคุณบอกคุณจะลดน้ำหนัก เดี๋ยวเขกมาเหงือกเลย
เขกมาเหงือก
อุ้ยโอ้ตัวนี้นี่กินทั้งวันเลยคุณผู้ชมดูเนี่ยแล้วกองรวมกันนี่คือ
เคี้ยวอยู่เหมือนกัน
โอ้โหชามันอะไรวะเนี่ย
ถ่ายเล็มถ่ายเล็ม
มีหมูย่าง <laughs> มีวาฟเฟิล โอ้โหชานี่คุณกินนี่แบบไอ้นี่มากเลยนะฮะ ทุกคนอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมต้องกินประจำก็จะมีร้านน้ำปั่น ของเจ้านู้นนะแล้วก็ขนมจีนถัดไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ คือเอาง่ายๆว่ามันต้องกินอ่ะอันนี้เป็นเนื้อนะผมชอบเนื้อของร้านนี้นะครับ ไม่แข็งไม่เหนียวเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องกันดีกว่า ต้องขออนุญาตทีนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีที่วางกล้องนะครับเดี๋ยวขอซูดให้ฟังแล้วกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างกับ น้ำยาขนมจีนร้านนี้ วันนี้ใส่เสื้อดำมากินได้ น้ำลายสอ เห็นเวลาเขากินอะไรที่มันน่าจะแซ่บนะมันต้องแบบทำเสียง น้ำลายสอก่อนแล้วค่อยแบบสวดลวด อร่อยเหมือนเดิม รสชาติกำลังดี มะเขือแล้วก็เนื้อแบบปะ มา ตุ๋นเปื่อยอ่ะ แซ่บ ทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะที่ผมเจอสำหรับการกินขนมจีนกับถั่วงอกไอสิ่งที่เราต้องป้องกันหนึ่งเลยนะก็คือมันจะกระเด้งใส่เสื้อของเรานะครับถ้าเสื้อขาวที่เห็นมากเลยนะเสื้อสีอ่อนนะอย่างที่สองคือถั่วงอกเนี่ยมันตวัดขึ้นมาโดนแก้มอะข้างปากข้างอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งทำไงได้อะมันอร่อยเนาะตามสายนะฮะต้องนักแคะฟัน คือเขาไม่มีไม้อะต้องเอาลิ้นดุนเอา กินเนื้อด้วยแต่เนื้อพี่เขาอะคือมันจะไม่เข้าซอกฟัน มันไม่เข้าซอกไอ้อื่นแต่มันก็ยังโอเคค่าเสียหายอะไอตัวขนมจีนของผมนะครับจะอยู่ประมาณ 60-70 บาทประมาณนี้แหละผมลืมแล้วว่าราคาไหน แต่ว่าน้ำอะมะพร้าวปั่นไม่ใส่นมนะครับ40 บาทเมื่อเช้ากินของน้องไปแล้วนะเท่าไหร่วะ40เป็นอะโวคาโดสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนนะครับจะอยู่ติดประตู26นะครับคือคุณเข้าทางประตู26ก็ได้หรือว่าจะเดินจากในสวนมาทะลุก็ได้เพราะร้านนี้เขาได้อยู่ติดกำแพงอ่ะเอาง่ายๆไอ้ประตูรั้วสีเขียวที่ติดกับถนนนะฮะ เอาละ